สวัสดีครับเจออีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันเสาร์มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่นะครับเลือกมาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่นะครับวันนี้เป็นเกมนัดชิง เอฟ เอ คัพนะครับเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้เล่นกันที่เวมบลีย์นะครับซิตี้นั้นช่วงหลังชนะมารัวๆเลยนะครับจนคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มเวสต์แฮมไป สามหนึ่ง นะครับส่วนแมนยูเกมล่าสุดก็บุกไปเยือนไบรตันทำได้ดีนะครับเพราะเขาบุกไปชนะ สองศูนย์ นะครับถ้าดูผลงานของทั้งคู่ในรอบที่ผ่านๆมาก็ต้องบอกว่าแมนยูนั้นผ่านเข้ารอบมาแบบเซอร์ไพรส์พอสมควรนะครับด้วยการไปชนะลิเวอร์พูลถึงถิ่นนะครับรวมถึงการเสมอโคเวนทรีแบบดราม่านะครับวันนั้นก็โดนจุดโทษเอาชนะโคเวนทรีเข้ามาได้ทั้งที่ตัวเองนำก่อนนะครับถึงสามลูกนะครับส่วนแมนซิตี้นะครับในรอบที่ผ่านๆมาเอาชนะนิวคาสเซิล สองศูนย์ แล้วก็เฉือนชนะเชลซี หนึ่งศูนย์ นะครับเจอกันวันนี้แน่นอนถ้าดูตัวผู้เล่นแมนยูเป็นรองนะครับซิตี้นั้นตัวผู้เล่นอยู่กันครบเลยนะครับวันนี้มีฟิลโฟเดนเออร์ลิงฮาแลนด์ควินเดอร์บรอยเบโดซินวานะครับมิโรดิโกแล้วก็มาโตโควาซิตคุมตรงกลางนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ไม่มีลุคชอนะครับรวมถึงเมสันเมาส์ที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนแนวรุกมีลัสมุทฮอยลุนนะครับมีอเลฮันโดกานาโชมีบูโน่แฟร์นันแล้วก็มีอามัดดิยัลโลนะครับแต่งตรงกลางเป็นกาเซมิโร่แล้วก็คอบบี้ไมนูนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กวันนี้เป็นลาเฟวาลาแล้วก็ลิซันโดมาติเนสก็ถือว่าตัวผู้เล่นทีมเวิร์กแมนยูเป็นรองเยอะพอสมควรนะครับแต่จุดหนึ่งที่แมนยูมาด้วยความฮึกเหิมก็คือว่าเกมนี้เป็นเกมส่งท้ายซีซั่นแล้วก็เป็นเกมที่ สำคัญต่อพวกเขาเป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากว่าถ้าพวกเขาชนะก็จะได้โควต้าไปเล่นในฟุตบอลยุโรปเชื่อวันนี้นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสู้ยิบตาแน่นอนนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าปีศาจแดงสู้ได้แล้วก็ไม่น่าแพ้ขาดนะครับเต็มที่ก็น่าจะหนึ่งประตูเพราะฉะนั้นวันนี้เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายสตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ